โอ้โหโดนทิม้มหัวเลยแมงมุมระยำแม่งเอ้ยมึงเจ๋งอ่ะล่ะโอ้ยเศรษฐบัตไรตตไอ้เชี่ยนี่แม่งชนกูยำได้มึงเลงงสแกนกูละเดีย yeah! ๋ยวทิ้มเหี้ยวแย่เฮ้ยโอ้ชนกูแล้วอย่าทิ้มอย่าทิ้มไม่ลุกขึ้นมาสิเควินไอ้งโง่เอ้ยเออโดนทิ้มเออ สี่ส่วอือโอ้โหมีทีมสองครั้งเลยมึงกลัวกูไม่ตายเลยไงอ่ะมึงทีมหัวกูทะลุเนี่ยนะแมงมุมระยำอุ้ยสี่ส่วนอีครัสติ้ัส way back home back home เอาไงเดี๋ยวเนี้ยอ๋อกับดักเขาเนี้ยขามแม่เลยกับดักอันนี้และ มาโดยกระดักอันนี้แหละทำให้มึงดาวดิ้นอย่างทารม,มานเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไได่ะโอ้โูเควินมึงได้รังแค้นแล้วมึงท้ากูไปห้าชีวิตมึงดูกูรังแค้นแน่ตรงนี้ใช่ไหมเอาเลยเอาเลยเออวัาดีพวกครับเอาเลยครับเติมระบายครับพี่เอ้าไอ้สัตว์พิธีพิธีอ่าครับพี่ครับใจนครับตาบายครับเอ้าไอ้สัตว์นี่เป็นเฮี้ยอย่างเนี่ยอ่านะครับคราวนี้มึงไม่มีรอดแน่มึง เจอสแกนกูดิอ่ามึงโดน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 ไปหนึ่งดอกโอ้โหโง่ะเด้งดิจัดเต็มจัดเต็มอื้อโดนกัดเป็นไงอะไรโง่เก็บไอ้อันีิสาแม่งดักกูอะ อะไรวะอันนี้สามมันไม่ม,ไม,มีไม่มีการสแกนเลยมาก็ทิ้มกูเลยอ่ะใครจะไปตั้งตัวทันวะฮ่าเจกนะใช่ไหมมึงเจอเควินกูล้างแค้นนะสัสเควินเดอะเพย์แบ็กมึงสแกนสแกนอันที่สามมึงรีบร้ออันอ่าโดนไปหนึ่งดอกมาครับมาครับสวัสดีครับอันนี้ครับ แคนกูทำแค่อุ้ยนั่นไงเนียนเนียนเนียนอนะเร็ววะมึงเร็ววะกูเร็ววะมึงเร็ววะมึงอะเร็วเหรอมามึงเร็วเหรออ๋อยังจะเอาไงของมึงเนี่ยอย่าเร็วนะเว้ยอย่าเร็วนะเว้ยกูไม่รีบอ่าโดนงาบหมดเลยโง่เฮ้ยแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บน ้นไม้กูหเห็นแต่อยู่บนหลังคาไอ้เทียนี่อยู่บนต้นไม้ตัวแม่งเบลเลอร์หรืเฮี้ยสไลด์นอนแล้วแล้วเควินโอ้นี่มันหลังไหมมุมจะชัดโอ้นี่มันซากอะไรกันเนี่ยนี่เป็นเฮี้ยอะไรเ,รเควิน เอาขามึงติดไม่นี่มันกำดักไปมุม,มช่วยด้วยอ,อย่าฆ่าคนเลยนึ้อกูไม่อร่อยหรอกไม่ออเอย่าแน่กู uh <laughs>

คือร้อนแล้วกลหไม่ออกเควินฉันนึกว่ากูจะตายไปแล้ววัตตเฮ้ย r e y o อ้าววัตต โอ้ยมีมึงลอกกูเหรอเนี่ยเร็วมากเร็วมึงอะโอ้หตุ๊กตามาลอกเป็นอะไรที่ฉันแจ้ง้ยอย่าโอ้โหคำดักมึงแจ่มแจ้งมากกลัวใครมาโหดแม่งก็ต้องตายวะไปอย่าอย่าอุ้ยรอดกูรอดบอกบอกแล้วมึงมีอะไรค่าเควินในหรับ เควินกูอมตะไอ้สัตวสเควินกูชาวล็อกไอ้สัตว์ชาวล็อกก็ไม่มันตายเว้ยไปเลยเควินเควินเลยอยู่ปียุปียุปีตกแตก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 แม่ตกแตกตกแม่เอ้ยอย่าตกนะเควินไปเลยเควินตกแตกอึ๊บอ่าทำไมมันไกลขนาดนั้นอ่ะ ยอกทหารกดเก้าเออนีทหารกดเก้าแล้วมึงอะไรเนี่ยดูจะสังเกตนะฮะจะมีไม้ดันนั่นไว้และอีกออีกฟากหนึ่งจะเจอต้นไม้ที่กำลังใกล้จะหักนะฉะนั้นมันก็คือกับดักนะครับเราจะเข้าไปดันไปฝั่งนู้นนะฮะไอ้โง่เควินมึงดันดิวะเฮ้ยโอ้ยไอ้ษเศรษเศกิ่งไม้มันช่างเปาะบางระเกินกิ่งไม้ช่างเปาะบาง บอกบางเหรอบอกบางเหรอบอกบางเหรอ,าหรอยาชูอ่อโถ่เ้ยบาชิบกําลังนั่งคุนคิดอยู่ฮนะอุ้ยเย่าแเตะ อ่าเฮลเย์อาโอ้โว้ยโว้โว้ยไม่ได้แดกครับเป็นไงครับไอ้ควายกากเขาหลบได้นี่ไม่จริงจริงเควินทำไม่ได้เว้ยไปเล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 ย เราคนนี้มึงใส่เหล็กมาเลยนะเ,เ,ลยนะเนี่นย,ย,ยไม่เบาเลยเนี่ยโอโคมีนั้นด้วยสุดยอดแลไม่เบาเลยเนี่ยเอ้าไอควายนี่เอา้า hey, เฮ้ยค o m e b a ก k g u uh, y อ where you go man ตามไปครับอะไรอะ่ะเสียงอะไรอะ่ะเฮ้ย just step dot อ a m เดดขเวิ้นขอ เควินมึงไม่เคยเอาอกกําลังกายเลยหรืองไงวะไอ้ชัดโดดได้แค่นั้นเลยนะมึงจะโดดเลยดีกวะบอยเควินมึงโดดไม่ได้เช่นนั้นเฮ้ยกูล็อกเออนี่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 กุล็กอกอินดี้กับคนน้ำไปซะไม่ได้แดกกุล็อกมึงจะบัเบนอะนะมึงอันเดียวไม่พออยก็เอาไม่มีเบิน้นลูกเล็กอีอปิงกลางเล็กก็ลกได้โอ้โห ดูด,ดูไก่ไก่แม่งันตีเนี่ยันตีเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องเจอกูแล้วเดี๋ยวกูบวกแม่งเลยเนหละมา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 ไปไหนล่ะหนีโอไก่ต่อยกูเลยดีกว่ามามามาเฮ้ยอ่าไฟ why are you waiting for นั่ๆวางกำดักเนียนดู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  มามาปีหนีไปแล้วเฮียเนียนเนาะน่ะไอ้เนั่นวางกะดับเนียน What are you waiting for อย่าปล่อยนะจะเสิร์ฟเลนเ้ออื้อ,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 อลงไปอโอ้โหลงหลุมพอดีเลยกับดักมึงนี่แน่นอนจริงๆเลยนะะนยขนาดกูต้องยอมมึงเลยนะ่ะเอาเฮีย จะมัดหาพ่อมึงเหรอไอ้อกูฆ่าแม่งไงสัตอาอุ้ยมีของแถมโอ้โหมีเบิ้ลสัตว์แต่กูจะโดดไปได้ยังไงเนี่ยกับดักมึงนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเกาะก่อนจอดดึงมันลงมาอคอหลุดไปเควินคอมึงหล่นไปข้างล่างแล้วเควินเลยกูรู้ๆวะ ไอ้เชีย่ยอ๋อไอ้นั่นแน่เลยนี่นี่นี่อันนี่อันนี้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 นานเลยควายดีไปไหนพ้นไม่รอดกูรอดเดี๋ยวมึงโดนโดนกูคิวโดนเดี๋ยวกูไล่คิวเลยเฮ้ยอีทัดแค่นี้มึงงกเหรอไอชี่อแม่งเฮ้ย งเว่ตตอฟชีซุสโนโนขคาเป็นน้ำโนรันอเว้ยยูกตูรัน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 ตามห่ทันเดแส ม่เควินเควินมาจะโดนในมุมแดกไม่ได้นะไปเลยเควินเจ้าจง no no เอามึงช่วยกูหน่อยเนี่ย no no โดนเสียบไม้ย่าง เยเควินเจ้าจะวิ่งไปก่อนเจ้าจะโดนมงมุมยักษ์แดงนะเน no. อก็รู้แล้วก็ร้อให้ไก่มาในนั้นไงเออมาดิไก่เอ้ยมาดิอ่าขอบใจเพื่อน thanks dude อือไม่ถึงครับพี่น้องมาเออเควินมึงโดนเสียบมาครั้งที่สองนะเควิน ครั้งที่สามมึงจะกลายเป็นลูกชิ้นของมันไม่ได้มึงต้องบรรลุคราวนี้เติร์ร์เติเติ์เติร์เตรตเเิรตติร